รัฐวัฒน์จัดให้
ไม่รักแล้วหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
เอ็ม วี พี ยู
Last one
สวัสดีครับพวกเรา
Last one ครับ
อ่านะครับทุกคนวันนี้นะฮะผมพวกเรานะฮะมีเซอร์ไพรส์จะบอกคน
โอ้
ก็
อะไร
ก็คือพวกเราอยากมาเชิญชวนทุกคนนะครับ มาร่วมสนุก Enjoy กับพวกเราในงาน สองพันยี่สิบสอง Enjoy K Food Truck at พัทยา วันที่ สอง ธันวาคมเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ ที่โชว์แบล็คพัทยาครับผม
ซึ่งภายในงานเนี่ยเขามีอาหารเกาหลีเกาใจให้พวกเราได้ชิมกันด้วยนะครับ
จริงไหมเนี่ย
เออ มีอะไรบ้าง
กิมบับไง
กิมจิ
กิมจิไง
กิมจิคิมบับวุ้นเส้น
แล้ว ก็อะไรเขาไม่เขาเรียก
ชับแชร์ชับแชร์
เขาเรียก
กิมจิ
เขาเรียกผัดวุ้นเส้น
ชับ
คิมบับและคิมคิมเบอรี่ได้ปะเฮ้ยพอแล้ว พอแล้ว แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอนอกจากความพิเศษของอาหารแล้วใช่ป่ะ
อ่า
เรายังมีโชว์สุดพิเศษจากพวกเรา last one อีกด้วย โอ้โห
ก็อย่าลืมมาเจอพวกเรานะครับ วันที่ สอง ธันวาคมนี้นะครับผม ที่งาน สองพันยี่สิบสอง Enjoy K Food Truck at พัทยานะครับผม ที่โชว์โชว์แบ็คพัทยาครับ
อ่านะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะนะครับผมมีอาหารอร่อยๆกินเยอะเลยนะครับผมเจอกันฮะ
มาสนุกด้วยกันครับ
ปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว